ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Hulk นะครับในส่วนของ น่าจะเป็นภาค แรกๆนะภาค Avenger แรกๆนะครับตัวนี้นะครับก็ ซื้อมานานแล้วครับตัวนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่500 บาทนะครับตัวนี้ที่ซื้อมานะครับเพราะว่า สนใจตรงกางเกงกางเกงมันเป็นกางเกงผ้า นะฮะ กางเกงผ้าแล้วก็ เห็นเขาทำสีทำอะไรสวยงามเลยนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วมันก็ขยับแข้งขยับขาอะไรได้เยอะนะครับตัวนี้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวหุ่นนะครับ สามารถขยับหรือว่า สามารถเอาไปในส่วนของการตั้งโชว์ทำท่าทำทางอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับในส่วนของตัวหุ่นนะครับก็จะมีของแถมด้วยลืมไปนะฮะมีมือ นะครับมือที่เพ้น เบาๆมานะฮะ นะครับมือ เป็นมือแบบ ไว้ ปล่อยพลังขึ้น shockwave <laughs> กดอะไรเรื่องนะครับตัวนี้นะ ก็โอเคนะเปลี่ยนในส่วนของตัวแขนมือตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ส่วนสูงนะครับของหุ่นว่าสูงเท่าไหร่นะครับในส่วนของส่วนสูง นะครับ หุ่นสูงอยู่ที่ประมาณนะครับ25 ครึ่ง26 เซนนะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนแขนนะครับ อยู่ที่16 เซนนะครับตัวนี้นะครับ จัดท่าจัดทางเข้าตู้นะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การขยับแขนนะของหุ่นนะครับด้านข้างก่อนเลย หุ่นสามารถหมุนได้ รอบนะฮะ หมุนแขนได้รอบเลยนะครับ ก็พับได้ประมาณไม่ถึง90องศานะฮะ ไม่ถึง90องศานะครับแล้วก็ ไปละด้านหลังไม่ได้แขนไปด้านหลังไม่ได้นะครับ ข้อมือ หมุนได้ รอบทิศรอบทางเลย นะครับทั้งสองแขน กางแขนได้ไหมโอ้โหกางแขนได้ กางแขนได้นะครับเนี่ย กางแขนได้ประมาณนี้ นะ กางแขนได้นะครับแล้วก็หัว สามารถหมุนได้ เท่านี้นะฮะ เหมือนยักษ์ <laughs> ยักษ์เขียว เอว หมุนได้รอบเลย นะครับเอวหมุนได้รอบ ขา นะครับเดี๋ยวนะโอ้โหติดผ้า ยกได้แบบทางขานะ ยกแบบขาออกมาทางนี้ติดกางเกงด้วยนะ สามารถงอได้แค่นี้ เล็กน้อยไปด้านหลังได้นิดหน่อยนะครับ ก็ตัวหุ่นออกมาโอเคครับตั้งโชว์สวยๆนี่ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ นะ ตินิดนึงนะครับสีเขียวนะครับในส่วนของตัวกับแขนเนี่ย ถ้าดูจากกล้องนะหน้าแขนเหมือนกัน แต่ตัวเนี่ยโอ้โหออกเหลืองอ่ะเขียวเหลืองอ่ะด้านหลังก็เหมือนกัน นะใครเพ้นได้เพ้นเลยนะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แพงกว่านี้หน่อยนะให้เสื้อกล้ามสีขาวมา มันเหมือนเอามาใส่เพื่อปิดบังแล้วก็ให้แว่นมาด้วย ยักษ์ฮักใส่แว่นก็ไม่คืนมันต้องโชว์กล้ามนะตัวนี้มันต้องโชว์กล้ามนะ โชว์กล้ามโชว์แบบ นะ เนี่ยโชว์แบบในส่วนของ รายละเอียดนะของกล้ามเนื้อนะครับการเบ่งกล้ามอะไรต่างๆนะฮะ ตัวนี้นะครับถึงจะดูสวยงามนะครับตัวนี้ก็ตั้งได้ปกติครับแต่ว่า ต้อง ตั้งให้มั่นนิดนึงนะเอียงหน่อย <laughs> นะเดี๋ยวเรามาดูกางเกงกัน กางเกงนะครับพอถอดออกมาแล้วนะครับโอ้โหเขายังใจดี ทาสีกางเกงในให้ นะ มีเป้า <laughs> กันเราจะถอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ตัวนี้มีเป็นผ้าผมว่าโอเคนะ เป็นผ้าโอเคเลยนะครับทำให้หุ่นดูน่าสนใจขึ้นนะครับตัวนี้ นะ ตัวหุ่นตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากมือที่แถมมานะครับ1คู่ นะครับแล้วก็ ตัวหุ่นนะฮะอันนี้งานจีนนะครับก็ ซื้อแบบไม่เอากล่องนะครับ พอซื้อแบบไม่เอากล่องก็ถูกลงหน่อยนะฮะ ถูกลงนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ ราคาถูกและตั้งโชว์ได้ลูกเล่นได้นะครับตัวนี้นะฮะเล่นได้เลยนะครับเพราะว่า มันขยับแข้งขยับขาข้อต่ออะไรดีมากเลยตัวนี้นะครับ แต่ว่าขยับได้นิดหน่อยนะครับก็ติเรื่องสีนะฮะแต่ด้านอื่นนี่ผมว่า เฮ้ยมันดูดุดูอะไรนะฮะ ดูผ่านกล้องแล้วโอ้ ดูเข้มดุเลยเหมือนในหนังเลยนะครับตัวนี้นะฮะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกคนซื้อกันเยอะนะครับตัวนี้นะคนซื้อมารีวิวกันเยอะซื้อมาตั้งโชว์กันเยอะเลยนะครับหรือว่ามาเพ้นสีนะฮะเยอะมากนะครับตัวนี้นะ ก็เป็นตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับก็เห็นเขารีวิวเยอะผมก็ซื้อมา <laughs> ซื้อมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันน่าสนใจไหมน่าเก็บน่าอะไรไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับ รายละเอียดนะฮะต่างๆนะครับของหุ่นนะฮะ อาจจะสีตรงเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะครับ ก็ลองไปเพ้นไปอะไรดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ